ผมก็ดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยคุณ
มีสิคะก็หนูเห็นเขาแอบถ่ายพี่กวางตอนที่นั่งไม่เรียบร้อยอ่ะ
ผมก็ดูหมดแล้วเนี่ยไม่เห็นมันมีอะไรเลย
เป็นไงมีปะ
ไม่มี
เอ้า
เฮ้ยอย่ามากล่าวหาโดยที่ไม่มีหลักฐานนะนี่ผู้จัดการครับผมถ่ายรถมุมเท่ๆ
อ่ะคุณลองดูสิอ่ะ มีไหม
ไม่มีอ่ะ
อืม
เป็นไปได้ยังไง
โอ้ย
คุณออกไปก่อน
จริงเลย
คุณจะสงสัยใครคุณต้องมีหลักฐานสิ เราจำกัดวงให้แคบลงหน่อยตอนนี้คุณสงสัยใคร
เอ่อ คนนั้นที่เป็นช่างรู้สึกจะเอ่อชื่อ บิ๊กนะคะ
ให้ช่วยไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ
ก็วันนั้นน้องเขาจะล้มผมก็ไปช่วยเขา มันแปลกตรงไหนผู้จัดการ
แล้วที่แอบมองพี่กวางอ่ะ
โอ้ยมันคนเราก็มองปกติไหม
ไม่ปกติ
โอ้
เอาละ ถ้าเขาไม่ชอบให้นายมองนายก็ไม่ต้องไปมองเขาอึดอัด ออกไปก่อนไป
ดีครับคนอุตส่าห์ช่วยยังจะมาสงสัยอีก
จบกันแค่นี้
ก็มันไม่มีหลักฐานนะคุณ อ่ะแล้วคุณสงสัยใครอีก
อืม คนนั้นหนูไม่รู้ชื่ออะค่ะ ที่เขาชอบถือกล้องเดินถ่ายไปทั่ว ออฟฟิศ
โอเค เคลียร์ ไม่เห็นมีภาพอะไรอย่างที่คุณบอกเนี่ย
กล้องนั่นน่ะ ทรงเอาไปถ่ายทั่วบริษัททรงอาจจะเป็นคนถ่ายคลิปพี่กวางก็ได้
จะบ้าเหรอ ผมมีหน้าที่ถ่ายภาพกิจกรรม และตอนนี้ท่านประธานให้ผมถ่ายภาพเกี่ยวกับการทำงานในบริษัท เพื่อเอาไปลงประชาสัมพันธ์ ผมไม่ได้แอบถ่ายสักหน่อย
โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรละ นายไปแล้วละไป
ครับ ตัววุ่นวาย
เอาละ แล้วคุณสงสัยใครอีกไหม
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก
ดู นายดูไง นายคนนั้นน่ะชอบแจกคลิปโป๊ให้เพื่อนดู
ดูเนี่ยนะ
ใส่ร้ายอะไรผมอีกเนี่ย
ก็นายอ่ะชอบแจกคลิปโป๊ให้เพื่อนดู นายอาจจะเป็นคนถ่ายคลิปพี่กวางก็ได้
ไอ้ดูอ่ะยอมรับแต่ไม่ได้ถ่าย
งั้นก็พิสูจน์ เอามือถือมาดู
มือถือมันของส่วนตัวอยากดูไปขอหมายศาลมา นี่เรซูเม่พนักงานใหม่เพิ่งมาวันนี้ครับ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วครับรออยู่ข้างนอก
โอเคงั้นก็เรียกเขาเข้ามาพวกผมได้เลย
ครับ
พนักงานใหม่เหรอ มาทำงานที่เนี่ย ก็ระวังตัวหน่อยนะ
เอาละเอาละ คุณสองคนออกไปได้ก่อนนะไปผมมีอะไรต้องคุยกับพนักงานใหม่
เอาแล้วเรื่อง
เอาไว้ก่อนนะ ไปไปได้แล้ว เชิญนั่งครับ คุณนก
ค่ะ
นี่เรซูเม่คุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไหนคุณนกลองยืนให้ผมดูหน่อยได้ไหมฮะ ทำไมคุณแต่งตัวมาแบบนี้ครับ
อ้าว ก็สมัครมาเป็นเลขานี่คะ ต้องแต่งตัวแบบไหนล่ะคะ
ก็แบบพนักงานทั่วไป แต่ก็ เลขาแบบนี้ก็ก็โอเคนะครับ คือมัน ช่วงนี้ที่ออฟฟิศมีคดี นิดหน่อยอะครับ
คดีอะไรเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ย จะว่าอะไรไหมคะ ถ้านกจะขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยอะค่ะ พอดีว่ากว่าจะมาถึงที่เนี่ย รถติดมากเลยค่ะ ปวดชิงช่อง
ก็ เชิญครับผมออกไปทางขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย